ประวัติศาสตร์ (ภาษาสโลวีเนีย)
Zgodovina. Slovenščina.
ยุคก่อนประวัติศาสตร์
Prazgodovina.
ยุคน้ำแข็ง
Ledena doba.
ยุคหิน
Kamena doba.
ยุคสำริด
Bronasta doba.
ยุคเหล็ก
Železna doba.
สมัยโบราณ
Stari vek.
สมัยกลาง
Srednji vek.
สมัยโฮโลซีน
Holocen.
ระบบฟิวดัล
Fevdalizem.
จักรวรรดิ
Imperij.
ลัทธิอาณานิคม
Kolonializem.
สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา
Renesansa.
การปฏิรูปศาสนาฝ่ายโปรเตสแตนต์
Reformacija.
การปฏิวัติอุตสาหกรรม
Industrijska revolucija.
ราชาธิปไตย
Monarhija.
ชาติ
Nacija.
เผ่า
Pleme.
จดหมายเหตุ
Arhiv.
ปราสาท
Grad.
สันติภาพ
Mir.
สงคราม
Vojna.
สนธิสัญญา
Mednarodna pogodba.
กษัตริย์
Kralj.
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
Prva svetovna vojna.
สงครามโลกครั้งที่สอง
Druga svetovna vojna.
การล้อม
Obleganje.
อารยธรรม
Civilizacija.
การสู้รบ
Bitka.
อัศวิน
Vitez.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Ne pozabite se naročiti na naš kanal.